golike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับ วันนี้ซูซูกิมอเตอร์นะครับได้รับเกียรติจากสื่อมวลชน ทั้งสายรถยนต์สาย รายวันนะครับทีวีและ magazine ต่างๆนะครับให้เกียรติมาร่วมพิสูจน์ความเหนือระดับของซีดานคันแรกของเรานะครับ New Suzuki Ciaz ซึ่งวันนี้เราเดินทางมาถึงจังหวัดตราดนะครับเพื่อให้สื่อมวลชนเป็นประจักษ์พยานนะครับว่าความเหนือระดับในจุดต่างๆของ Suzuki Ciaz ทั้ง 3 ด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องโดยสารที่กว้างขวาง และรวมถึงประสิทธิภาพการขับขี่ที่มาพร้อมกับความประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับ New Suzuki Ciaz คันนี้นะครับ Suzuki เองให้ความสำคัญกับการประโยชน์จากการใช้สอยนะครับและความคุ้มค่าในแง่ของการใช้งานนะครับ กลุ่มลูกค้าของเราก็จะเป็นผู้ชายหรือว่า ผู้ชายที่มีอายุประมาณ 30 ขึ้นไปนะครับที่มีครอบครัวแล้วจะมีบุตรหลานหรือไม่ก็ตามที่มีจำนวนสมาชิกต้องการตอบโจทย์ของการใช้งานในเมืองนะครับเพื่อ ใช้ในเรื่องของประโยชน์ใช้สอยได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยอีโคคาร์คันนี้ของซูซูกินะครับจะมาเติมเต็มหลังจากที่ซูซูกิเองมีอีโคคาร์ไปแล้ว 2 ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นซูซูกิสวิฟนะครับอีโคคาร์แฮชแบ็กคันแรกของเรา ซึ่งเป็นเน้นของเรื่องสไตล์นะครับการตกแต่งให้สวยงาม ส่วนของอีโคคาร์เซเลโอนะครับก็เน้นความประหยัดน้ำมัน และตัวนี้จะมาเป็นเติมเต็ม segment ของความเป็นครอบครัว ความหลากหลายของอีโคคาร์ของซูซูกิจึงครบถ้วนนะครับเพราะฉะนั้นเราหวังว่า New Suzuki Ciaz คันนี้นะครับจะมาช่วยทำให้ซูซูกิเองเนี่ยครอบคลุมอีโคคาร์ทุก segment ของเรานะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ golike ไปที่ชอบครับผมรายการที่จะพาทุกท่านไปที่ชอบก่อนไม่มีโอกาสได้ไปนะครับวันนี้ครับเราจะเดินทางไปที่จังหวัดตราดนะครับด้วย Suzuki Ciaz นะครับและตอนนี้ด้านหลังก็จะเป็นบรรดาพี่ๆสื่อมวลชนนะครับที่กำลังลงทะเบียนแล้วก็วันนี้เราจะมีรถทั้งหมดประมาณ10 กว่าคันได้นะครับจะมีทั้งเกียร์ธรรมดานะครับและเกียร์ออโต้นะครับ เราไปดูบรรยากาศ และการขับขี่กันว่าวันนี้จะสนุกขนาดไหนและเราจะไปพักที่ไหนครับกับ Suzuki Ciaz ครับ
โดยเส้นทางที่เราเลือกนะครับ ซึ่งจะเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงจุดเด่น 3 ประการที่พวกเราเนี่ยตะกี้น้องปุ๋ยก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับว่า Ciaz เนี่ยตั้งแต่เปิดตัวมาเราให้ความสำคัญอยู่ที่ 3 จุดนะครับ จุดแรกก็คือเรื่องของดีไซน์ ซึ่งแน่นอนว่าทุกท่านก็คงเห็น dimension เรื่องของการออกแบบนะครับ เส้นสายต่างๆไปที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องที่ 2 ก็แน่นอนครับเป็นเรื่องของห้องโดยสารที่กว้างขวาง วันนี้ถึงจัดทริปให้ทุกคนได้นั่งร่วมกันนะครับเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าในการเดินทางระยะทางที่ไม่สั้นเนี่ยทุกท่านจะนั่งแล้วมีความรู้สึกสะดวกสบายอย่างไร และจุดสุดท้ายก็แน่นอนครับเป็นเรื่องของการประหยัดน้ำมัน แล้วก็ประสิทธิภาพการขับขี่
ครับผมหลังจากช่วงเช้านะครับเราได้รับบรีฟนะครับกันที่ โรงแรมแล้วนะครับก็ดูกันว่าตัวรถเนี่ยมันมีมิติของเป็นยังไงบ้างนะครับกว้างเท่าไหร่ยาวแค่ไหนมีอุปกรณ์ เสริมอะไรยังไงบ้างนะครับพร้อมเปรียบเทียบนะครับให้เห็นกันเลยว่ารถเซียสเนี่ยกับคู่แข่งเป็นยังไงนะครับ ก่อนจะออกเดินทางครับ เราก็เดินทางกันชิวๆครับ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ถือว่าดีนะครับกับเจ้าซูซูกิตัวนี้นะครับเพราะว่าขุมพลังของเครื่องยนต์นะครับก็ติดตั้งมา K12B นะครับ ความจุนะครับ 1.25 ลิตรนะครับ4สูบ16 วาล์วนะครับมีแรงม้าสูงถึง 91 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิด 118 นิวตันเมตรนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านจันทรโภชนาครับถือว่าเป็นร้านเก่าแก่ร้านหนึ่งเลยครับของจังหวัดจันทบุรีนะครับผมนี่ มาที่จันทบุรีครับไม่มาร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึงครับซูซูกิก็จัดให้อย่างดีครับไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินเนี่ยขึ้นชื่อลือชาร้านนี้ครับต้องมีนี่เลยครับ แกงหมูชมวงโอ้โหใครไม่เคยกินเนี่ยต้องมาลองครับอันนี้ สุดติ่งกระดิ่งแมวมากนะครับก็ อิ่มหนำสำราญกันให้เต็มที่เลยครับซูซูกิจัดให้ขนาดนี้ครับ อิ่มเสร็จแล้วครับเราก็หวดกันเลยครับเราไม่ปราณีครับแม้ว่าจะเป็นแค่เครื่อง 1,200 ซีซีนะครับเราก็หวดกันไม่ยั้งเลยครับกับเซียสใหม่ครับ ครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่สยามซูซูกิจังหวัดตราดเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากที่เราขับขี่มาประมาณสัก400 กว่ากิโลเมตรนะครับเห็นจะได้ก็ หวดกันมาแบบว่าสุดติ่งกระดิ่งเล่มทองเลยนะครับเราก็มาถึงที่นี่ครับ ปิ๊วนะครับก็ หวดกันมาก็พอสมควรนะครับอัตราการบริโภคน้ำมันก็ถือว่าใช้ได้ครับอยู่ที่ประมาณ13 กิโลเมตรต่อลิตรใช้ได้นะครับก็เดี๋ยวเสร็จสิ้นวันนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปลันลากันนะครับที่เอวา นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามี Q&A กัน มีอะไรต่อไปเดี๋ยว ไปเลยครับที่สยามซูซูกิตราดครับ ครับผมเส้นทางกรุงเทพตราดนะครับ ก็น่าจะรู้กันดีว่ามีทั้งทางตรงนะครับ ทางโค้งเยอะแยะมากมายนะครับ อัตราสิ้นเปลืองที่ขึ้นมา 13 กิโลเมตรต่อลิตรนั้น เป็นการขับแบบไม่ใช่บุคคลธรรมดาครับ คือหวดกันยับเลยครับ ความเร็วที่เราลองกันถึงเนี่ย 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ก็ หวดกันยาวๆครับ ขึ้นมา 13 กิโลเมตรต่อลิตรนี้ถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนขับกันปกตินะครับ ประมาณ 90 กิโลเมตรถึง 100 เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรครับ ก็ถือว่า ประหยัดทีเดียวครับกับ Suzuki Ciaz ตัวนี้เลยครับ ครับหลังจากทดสอบกันมาทั้งวันครับ ขับกันมาอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวครับ ไม่ปราณีครับแม้เครื่อง1,200นะครับเราก็ เดินทางกันด้วยเรือนะครับ เพื่อไปยังเกาะช้างนะครับ เราจะไปพักกันที่เอวารีสอร์ทนะครับผมก็ พักผ่อนกันนิดนึงครับ ที่เกาะช้างกับบรรยากาศสวยๆครับ ครับท่านผู้ชมครับก็สิ้นสุดการเดินทางกับทริปนี้นะครับกรุงเทพตราดครับกับ Suzuki Ciaz นะครับโดยบริษัท Suzuki Motor ประเทศไทยจำกัดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านไว้ด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อรถเซียสดีๆอย่างนี้กับที่พักที่เอวาเกาะช้างนะครับ ก็ต้องขอบอกว่าทริปนี้สนุกสนานมากครับ การขับรถ ตั้งแต่กรุงเทพนะครับ มาถึงที่จังหวัดตราดนะครับ รถนี้ได้ผ่านทั้งเส้นทางฝนตกนะครับ คดเคี้ยวนะครับ เส้นทางตรงยาวให้เราได้ลองหลายๆอย่างก็ถือว่าเป็นรถที่ดีครับ ใครสนใจก็ไปลองกันได้ครับที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศเลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกทีครับ กับบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดครับ อาทิตย์หน้าเราจะไปที่ไหนยังไงกันต่อติดตามกันต่อได้นะครับผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไลค์ไปที่ชอบ